ดีครับพี่น้องผมครับ ตอนนี้เรากำลังห่อส้มหน่อไม้ครับพี่น้องครับ นี่ครับหน้าตาส้มหน่อไม้นะครับเพิ่งเฮ็ดแล้วนะครับ ขั้นตอนการเฮ็ดนะครับ ผมตั้งวิดีโอไว้แล้วเปิดแล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเฮ็ดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องวิดีโอบ่บันทึกให้นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาลงให้เบิ่งเอาเบิ่งตอนห่อนะครับ นี่ครับห่อคล้ายๆแหนมห่อคล้ายๆแหนมงัวแหนมหมูนะครับแหนมเห็ดส้มเห็ดนั่นล่ะครับพี่น้องครับเนี่ย
ใบตองก็ตัดตามกันเยิมครับ ตัดบ่เป็น
ส้มหน่อไม้ครับ หรือว่าแหนมหน่อไม้ครับ ครับ แล้วก็มัดหนังยางนะพี่น้องเฮ็ดคล้ายๆกันกับ
เป็นตาอยากเป็นตาแซ่บ
แหนม งัวส้มเนื้อนั่นล่ะครับ นี่ครับเราก็รัดใส่ใบตองนะครับ มื้อสองมื้อก็กินได้แล้วครับพี่น้อง ใส่ใบตองมันสิหอมครับ เวลามันเป็นแล้วมันสิหอมครับพี่น้องครับ เนี่ยแม่นโมเพิ่นแฮ่งอยากเด้ส้มหน่อไม้นี่ ว่าบ่เคยกินจักเที่ยนะครับ ขั้นตอนการเฮ็ดเดี๋ยวมื้อหน้าผมสิลงให้เบิ่งครับ อันนี้เฮ็ดไว้แล้วครับ เอาลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะครับ แต่ว่าวิดีโอบ่บันทึกให้เลยครับ จนเอาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วครับ อ่ามาเบิ่งเอาตอนห่อเอาครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณแรงเอิกแรงใจ ความรักความแพง ความเมตตาจากพี่จากน้อง อ่า ทาง YouTube นะครับ พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกล แล้วก็พี่น้องทาง อ่า ต่างประเทศอยู่ทางต่างแดนนะครับ เป็นกำลังจิตกำลังใจนะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ฮอยดินถิ่นอีสาน อ่า พอมีแรงจิตมีแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ นี่ครับส้มหน่อไม้ครับพี่น้องครับ ก็ใส่บักพริกหลอลงไปนะครับยามมันเป็นก็คล้ายๆกันล่ะครับกับส้มเนื้อครับพี่น้องผมใบตองก็ใบตองกล้วยบ้านเรานี่ล่ะครับเฮ็ดแบบบ้านๆครับ
นี่มาเบิ่งวิธีการห่อครับ งามแหน่บ่งามแหน่ก็อย่าว่าเด้อพี่น้องบ่แม่นมือสมัง
เออช่างช่างมันเถาะ เราบ่ได้เฮ็ดขายดอกเฮ็ดกินเองครับพี่น้องเฮ็ดกินแบบบ้านเราครับธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ห่อใหญ่ห่อน้อยก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดไปขายครับ เฮ็ดกินเองครับ ยามอยากเราก็เอาออกมากินครับ แต่ว่าก็แซ่บครับ รสชาติก็แซ่บแซ่บครับ คล้ายคล้ายกันกับส้มเนื้อ
ส้ม
หน่อไม้มันมันแซ่บอยู่แล้ว
สิยำกรุบกรุบปุดปุดครับพี่น้อง ก็ส้มป่วยรวยคล้ายคล้ายกันล่ะครับแหนมหมูแหนมเนื้อครับ
เฮ็ดเป็นส้มเห็ดส้มหยังจั่งซี้เราก็เฮ็ด
อ่า แต่เราใช้หน่อไม้นะครับเฮ็ด
คล้ายกัน
หน่อไม้นี่ก็คือเป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะครับ เราเอามาแล้วจากสดสดนะครับ เราก็มาเผา เผาแล้วก็เอามาเคี่ยนครับ เคี่ยน ที่ผมมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หน่อไม้เผาก็เอามาเคี่ยน เคี่ยนแล้วเราก็เอาไปปรุงแต่ง ปรุงอาหารประกอบอาหารได้หลายอย่าง แต่มื้อนี้เราก็เอามาเฮ็ดเป็นส้มนะครับ
พี่น้องเบิ่งมือมือดำดำ
เฮ็ดเป็นแหนม ครับ แหนมหน่อไม้ครับ กับแหนมหน่อไม้ นี่ครับ มื้อสองมื้อก็กินได้แล้วครับ
มันจะไปเกี่ยวหญ้าพี่น้องเลยมาเฮ็ดส้มต่อ
นี่ครับ มื้อสองมื้อเรากินได้แล้วครับ นี่ครับ ใส่กล่องไว้มื้อสองมื้อเราก็เอามากินครับ ส้มป่วยรวยบักพริกกัดใส่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับส้มหน่อไม้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อครับ ขอบคุณกำลังจิตกำลังใจ อยู่ทุ่งอยู่ท่าครับ มื้อนี้ฟ้าร้องฮึมๆว่าฝนสิตกบ่ตกซ้ำครับพี่น้อง
อืม เอาใหม่ สี่ครับ
ว่ามันสิตกมันก็บ่ตกฝนก็ได้ นี่ก็คือวิธีการเฮ็ดส้มหน่อไม้ครับ เอามาห่อ วิธีการเฮ็ดน่ะเฮ็ดลงไปแล้วครับ แต่ว่าวิดีโอบ่บันทึกให้ ก็ต้องได้เฮ็ดใหม่ เอามาเบิ่งขั้นตอนการห่อครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ ห่อเป็น เป็นห่อน้อยน้อยพอดีกิน พอดีกินแต่ละคาบนะครับ ครับ
ยันขาบละสีห่ออยู่ <laughs>
มันแซ่บอีหลีเดะครับพี่น้อง เนี่ย คล้ายคล้ายกันกับแหนมเห็ด ส้มเห็ดนั่นล่ะครับแหนมงัว
เฮ็ดส้มเห็ดก็ได้
แหนมหมูนั่นล่ะครับ เพียงแค่เราใส่หน่อไม้เฮ็ดนะครับ รสชาติก็คล้ายคล้ายกันนะครับ
วัตถุดิบจากป่า
คันสิซื้อเนื้อมาเฮ็ดมันก็แพงครับพี่น้อง เฮ็ดส้มหน่อไม้นี่แฮ่งแซ่บครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับบักพริก พู้น อืม น้ำแตกน้ำแตน อืมแต่แซ่บ จริงๆแล้วถ้ามันกินก็กินได้เลยครับเพราะว่าหน่อไม้มันต้มสุกแล้วครับพี่น้องครับ หน่อไม้ต้มสุกแล้ว ส่วนประกอบก็มีกระเทียมครับมีเกลือชูรสข้าวนะครับข้าวเย็นข้าวสุกข้าวเหนียวบ้านเรานี่ล่ะครับเฮ็ดคล้ายๆกันกับแหนมเห็ดนะครับ
ห่อได้บ่ตัวนี้
แค่มาคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ คั้นให้เข้าเนื้อเข้าหนังนะครับ
มันคือเต็มบัดนี้
เออเต็มก็ค่อยแหงมลงไปมันเบิดแล้ว
พอดีได้อันหนึ่ง
เบิดแล้วแม่นบ่
อืมมาละ
เนี่ยเดี๋ยว
นี่
เนี่ย เป็นอันเสร็จสิ้นเอาอีกห่อหนึ่งเหลืออีกห่อหนึ่ง เป็นเสร็จนะครับห่อแล้วเราก็เอาใส่กล่องไว้นะครับ มื้ออื่นถ้ามันอากาศร้อนๆมันก็คงจะกินได้นะครับ เพราะว่ามันส้มเร็วอยู่ครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับส้มหน่อไม้ ไข่ปลาหน่อไม้เผาหน่อไม้เตียนครับ
ผู้ใด ผู้ใดที่สั่งก็สั่งได้เด้อครับเด้อส้มส้มหน่อไม้
แซ่บๆนะครับ อยากให้พี่น้องได้ชิมนำกันเด้ครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆเนาะครับเนาะหากแม่นอยู่ใกล้กันสิเฮ็ดฝากเบิดซุคนเฮ็ดฝากพี่ฝากน้องผมเบิดซุคนล่ะครับอันนี้ก็อยู่ไกลกันเหลือเกินส่งกำลังใจให้กันเอาเนาะพี่น้องเนาะฮักแพงแบ่งปัน นะครับพี่น้องเรา เบิดซุผู้ซุคนขอบคุณกำลังจิตกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับพี่น้องทาง YouTube พี่น้องทาง Facebook พี่น้องผู้เขามาเบิ่งมาชมนะครับฮอยดินถิ่นอีสานมาเยี่ยมบ้าน ขอบคุณกำลังใจฮักแพงพี่น้องผมเบิดซุคนพี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับผม